วันนี้ก็โอ้ยว่าจะเปลี่ยนประเทศนะครับ ในกิลด์เขา เชิญชวนก็ขอความร่วมมือในการเปลี่ยนประเทศ ซึ่ง เขาบอกว่าถ้ามี quest 95ดองไว้ก็เปลี่ยนเลยก็ได้ เขาบอกว่าอย่างนั้น แต่ถ้าเปลี่ยนประเทศปุ๊บกลัว quest มันหายไง ผมก็เสียดายก็เลยซื้อ ที่เปลี่ยนประเทศมาเลย โอ้โห ในกิวโฮว่า มี quest แล้วนี่ก็ ไม่ต้องเสีย gem ด้วยไง เสียดาย gem ซื้อมาทำไม เขาบอกว่าอย่างนั้น แต่ว่า ถ้ามองมุมผมนี่ ถ้า quest นี้หายก็คือกู้กลับมาไม่ได้นะ quest เปลี่ยนประเทศนี่ มา ก็แล้วแต่เขาแล้ว อันเปลี่ยนประเทศเลยผมก็ใช้ item ที่เปลี่ยนประเทศ Black Transmuter นะครับ ซึ่ง เปลี่ยนกับตัวเมอริสัน officer ของเมืองพอร์ตลักเนี่ยครับ quest ราคายินดี เสร็จสิ้นกระบวนการ เปลี่ยน nation อ๋อเปลี่ยนง่ายจังเลยเฮ้ยเปลี่ยน เป็นโพแล้วโอเคงั้น เอากดออกไปได้ บอกในกิวดีกว่าเปลี่ยนแล้วนะ เอาโอ้ย เปลี่ยน แล้วนะ นี่เปลี่ยนแล้ว นี่ ไม่รู้เขาจะพอใจหรือเปล่าโอ้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนประเทศเนี่ย 2 ทุ่มก็ลงวออีก แต่ว่าในวอเนี่ยผมก็ไม่ค่อยมีส่วนร่วมเท่าไหร่หรอกมีแต่ฟังเขาอย่างเดียวแล้วก็ไปตามเขา <laughs> จบดีกว่า บนอะไรกันนะไม่รู้ <laughs> ไปแล้วผมเจอใหม่คลิปหน้าถ้ามีกำลังใจในการอัพคลิป